ใส่ใจเรื่องนี้ชีวิตมีแต่ร่ำรวยนะคะ ใครที่อยากรวยนะคะ ต้องกลับมาใส่ใจเรื่องนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คนส่วนใหญ่แล้วนะคะ ไม่เคยที่จะใส่ใจในสิ่งนี้เลย เลยทำให้หลายๆคนนะคะ คนส่วนใหญ่ไม่รวยขึ้นสักทีค่ะ สิ่งที่สำคัญที่คุณควรใส่ใจ นั่นก็คือใส่ใจตัวเองค่ะ ใส่ใจในความรู้สึกนะคะ ใส่ใจความสุขของคุณเองนะคะ ยิ่งคุณใส่ใจความรู้สึกของคุณ ความคิดของคุณนะคะ ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณก็จะรวยขึ้นอย่างที่คุณต้องการและปรารถนาค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากร่ำรวยขึ้นนะคะ คุณต้องกลับมาใส่ใจเรื่องของตัวเองค่ะ โดยเฉพาะโลกภายในของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นตัวกำหนดความรวยของคุณเลยค่ะ อย่าใส่ใจชีวิตของคนอื่นนะคะ จงกลับมาใส่ใจชีวิตของตัวคุณเองค่ะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวยขึ้น ตามที่คุณใฝ่ฝันและปรารถนา และมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ